หัวทำไม
อืม
ระหว่างกล้วยกับอันนี้เหลือแค่สองอย่างเลยจะกินจะเย็บอะไรอ่ะ จะเอาไหนเอากล้วยเหรอเอาสองอย่าง
สองอย่าง
เอาเลยเอา
เลยโอ้โห เอาสองอย่างเลยคุณโยม
โอ้นน
นะ เอ้ย
ผีเข้าจับไว้
กินดีอยู่ดี นะหลวงพ่อจ๋อเรา
เลือดเลือด
มาจับ
เลือด
ดึงจีวรให้เปื้อนหมดเลยเนี่ยแหม
เลือดนอน
อืม
กินแซ่บๆ
ดมก่อน
ธรรมดา นะ จ๋อก็มาอยู่ที่หนองยาใต้คุณโยมนะก็มากินกันแบบสบายๆแหละ
อืม
นะมากินสบายๆ
เอื้อมด้วยเอื้อมแล้วเสียอึกเอื้อมแล้ว
นี่มากลัวนี่แหละ
นะตัวกลมอ้วนเลยนะคุณโยมนะ กลมอ้วนเลย
ก็วนก็มา
มึงแพะนี่
ตีนยุ่งมาเลยตีนยุ่งมาเลยเนาะ
เอาของน้ำทาสีแล้วเหรอโอ้ไม่ได้จะดูเลย
ตายแล้ว
ไม่ได้อัปเดตนานเนี่ย เอาไหมจ๋อ
ตีนกวางแขนก่อน
เอาไม่กินเหรอ หรือว่าของเก่ามันยังอยู่
อ๋อเอาไปเก็บ
ของเก่าอยู่ในปากอ๋อกินไอ้แมง อร่อยไหมลูก อร่อยไหม อันนี้ก็กินดักแด้นะโยมนะโยมส่งมาจากกทม ไม่รู้ส่งมาจากที่ไหนนะส่งเคอรี่มานะ ก็ได้ดักแด้ให้จ๋อกินแล้วนะคุณโยมนะได้ดักแด้ให้จ๋อกินแล้วเนี่ย
เริ่มอิ่มแล้วเริ่มเรียนแล้ว
มันเย็นด้วยไงมันเย็นอยู่แช่ตู้ไว้
เริ่มเรียนแล้วนี่
กับเมื่อแซ่บๆนะ อร่อยไหมจ๋อ <laughs> ดมก่อนนะต้องดมก่อนให้ด้วยนะ ต้องดมก่อนเลยเหรอ กี่นาที
เอ้ย2 ทีเอง
ให้ครบ3นะ
เอ้า
เองก็อยากติดกล่องกับเขานี่เอง
อิ่มแล้ว
เริ่มอิ่มแล้วเว้ย3ฝักอ่ะอัน
เอาบัว
ฝักบัวต่ออ่ะ3ลูกละ
แล้วมองกล้องหน่อยเว้ย
ยิ้มให้ FC หน่อยแล้ว
ยิ้มหน่อยเร็ว
มอง
เนี่ยมอง
มอง อะไรวะ
เหนียวเว้ยกัดได้ไหม
อีกมือหนึ่งก็ใช่อีกมือหนึ่งเลยดิ
อีกมือหนึ่งก็ไม่ยอมนะ
เอาแมวเว้ย
กินยากเอาไว้ก่อนเว้ยอันนี้กินง่ายกว่าเอา
สี่ลูก
ว้าลูกที่4ผ่านมาโอ้โห
ไปหิว
เต็มคาราเบลโอ้โห อมเอากินไป ไม่กินขนาดนั้นเลยลูก ลูกที่4แหม
เออดูเขาอมไปเต็มมันก็พุงแก้มมัน
ดูโอ้โห อมอย่างเดียวเลยเว้ย
เป็นแบบชมมัวเลย
เขา ผมเขาไม่กล้าจิ้มหรอกเป็นถือไม้อยู่
นะโอ้โห กินกล้วยแซ่บๆโยม นะเฮ้ย เต็มคาราเบลเลย คอนะโยมนะคอตันหมดแล้วเนี่ย นะ <laughs> จ๋อจ๋อ เอ๊ะทำไมมันไม่ค่อยชัดวะ
มันมัวใช่ไหม มันมัวซูมปุ๊บมัวเลย
เป็นเพราะอะไรไม่รู้
เป็นยาซูม
จริงซูมไปมันก็จะชัดนะเนี่ย
นี่เป็นอะไรมันโดนอะไรกัดไหมเนี่ย
ซูมไปไม่ชัดใช่ไหม เออ อ๋อไปไปกันนะจอนะ หมดละ แน่นอนจริงเอง
คือแต่ที่เรา
อืม
สี่ลูก
พอแล้ว
โอ้ยนู่นหิวไปหิวครับ ดู โดนอมไว้เต็มเลยพุงแกม
มันไม่ชัดเดี๋ยวไม่รู้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวต้องเช็คกล้องใหม่ ไปไปก่อนนะลูกนะ เด้อ เก่า
เป็นอ้วนยังไง ยึดสะเดาเลย